บ่อโน่นหกหมื่นกินวันละสิบห้ากระสอบ
วันวันหนึ่งสิบห้ากระสอบ
บ่อบ่อโน่นหกหมื่น
บอที่บอสองใช่ไหม
ครับบ่อบอบอบอสามบ่อบออาคารนะครับ
อ๋อ
บ่อนั่นกินนักเลยครับบ่อนั่นปลาปลามันครบเยอะ
อืม ปลาครบเยอะไหมครับว่าไง
ใช่คือลูกปลามันอยู่เยอะ
อ๋อปลาหลาย
ลูกปลาไม่ตาย
โอเค
ครับ
ตอนนี้
ล่ำทีเดียวเลยครับ
กินเศษนี่เดือนเดือนแรกหนึ่งเดือนนี่ เดือนแรกนี่มันจะไม่มันจะไม่ค่อยกินเดือนแรกประมาณสองสองกระสอบ
อืม
ต่อ ต่อวัน
ปลาน้อยๆอย่างสองปลาสองกระสอบเนาะ
ครับสองกระสอบ
หกหมื่น
ครับ พอพอเดือนที่สองเดือนที่สองนี่ ออก แปดกระสอบ
นี่
เดือนที่สามจะเข้านี่
ลุงลุงก็นอนเฝ้าวันนี้เลยเนี่ย
ผมอยู่นี่ตลอดเลยครับ
ไม่ได้ไปไหน
เลี้ยงอยู่นี่ตลอด
เนี่ยกลัวกลัวปลาหายได้เนาะ
โอ้อันตรายเลยครับ
ไม่มีใครเอาดอก
มันไม่มีใครออกเราก็เราก็เราก็เนาะ
<laughs> กันไว้ก่อนเนาะ
เราก็กล้ากันเนาะเราก็กล้าจะ
อืมแล้วก็
ออกมันเยอะ มันมาเอาฉากเดียวกับเรียบร้อยเลยปลา
<laughs>
ท่านเนาะ
ครับ
แค่ฉากเดียวเนี่ยเอาไม่ขึ้นแล้วนี่
ไอ้
โอ้ เอาพี่นะผมผมเจอเจอโอ้ย ผมผมผมโอ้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 ผมขาดผมขาด ปล่อยได้อะไรขาดไม่ขาดมันมาตักเอาใหญ่ ถ้ามันถ้ามันอยู่ครบนะครับปลาอยู่ครบไม่ต่ำกว่า หกตันเจ็ดตันปลาหาด
มันเคย จะถามว่าอึดอัดแล้วมันที่มัน มัน
เครียดนี่
เครียดมันแย่งกันหาที่ยุงที่อยู่มันตายดึงไหมมีมั้งไหมเคยเห็นมันลอยดึงไหมครับ
มัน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 ก็มีอยู่ครับคือมันขึ้นอยู่
หรือขาดออกซิเจนอะไรอย่างงี้เคยไหม
ทางเช่นเราก็นี่ครับทำทำทำไอ้
กังหันไหมหรือไง
ทำไอ้ ฟองไอ้
เอ็ด
เครื่องเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มสำหรับให้ออกซิเจนข้างล่าง
เป่าน้ำเป่าน้ำ
อ๋ออยู่ข้างล่างไงเนี่ย
มันจะ
อันเป็นสายใช่ไหม
มัน ใช่ใช่ครับมันจะเป็นท่อจานแล้วก็ ออกซิเจนขึ้นมา
อ๋อเรา
ปล่อยลมไปมันจะ เป็นฟอง
อ๋อ
ทำให้น้ำใส
ใส่ทุกวันไหมครับให้ทุกวัน
ก็
หรือแล้วแต่บางวัน
มันขึ้นอยู่กับบางวันครับบางวันไหนบางถ้าแดดถ้าแดดจะจ้าเนี่ยไม่ต้องใช้
อืม
ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเราเราเราเปิดให้มันก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ปิด ส่วนส่วนมากกลางวันจะไม่จะไม่เปิดเราเปิดเฉพาะกลางคืน
อืม ครับ
ช่วงปลาโตแล้วนะครับ
อืม
ช่วงปลาโตแล้ว
ลองเลือกให้ผมสักสองโลครับตัวผู้ดาตัวเมียดาไปปล่อยไปในบ่อ
อ๋อดีเลย
ตัวตัวผู้ตัวเมียไข่ไข่
เดี๋ยวมันไข่เองแหละ
ครับตัวเมียไข่ตัวผู้
ตอนนี้ตอนนี้กำลังไข่อยู่
ตัวผู้สักสองตัวตัวเมียก็หลายๆ ใส่ถุงไปไว้ตอนนี้ อืม ถือไปบ้านแป๊บเดียวไม่ไม่ตายแล้วเนาะ ไปไปปล่อยในบ่อนะ
อยู่ไหนละบ้าน
ตรงหน้าวัดบัวนะ
อ๋อทำตายแล้ว นี่นะตัวไหมตัวนี้
อืม
นี่ตัวผู้ด้วยนี่
เตะ มันพอมีน้ำเชื่อยัง
มีแล้วทำนะ
เนี่ย เอาตัวเมียตัวผู้สัก สองตัวก็พอนั่นก็ตัวเมีย
อืมอืม
สักสักสองโลพอแล้วไม่เลี้ยงหลายนะ บ่อไม่ใหญ่ บ่อดิน
เอา
ไม่ไม่ได้บอกนะเดี๋ยวคัดทีหลัง
ดำ ให้ปลาแร่จักกิโล
สิบโล
เออที่นี่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันไม่ไม่มีไข่มีลูกอะไรเนี่ยหรือยังไง เราเราไม่ต้องไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยเคยเคยคิดเคยคิดจะทำตรงนี้ไหมหรือต้องไม่ต้องซื้อมาใหม่อะไรเริ่มไป
ก็ เรากลัวว่าไอ้ไอ้รุ่นลูกออกมาที่ เราเลี้ยงสายพันธุ์มันมันจะไม่โตน่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยยังไม่กล้าเพาะ
อ๋อเราไม่มั่นใจว่า
นั่นเดี๋ยวเราเวลากินอาหารก็กินเท่าเท่าเขา
พอยัง
อ๋อ
เพราะว่าเรายังไม่
เออ
กลัวมันกลายสายพันธุ์
ไม่มืออาชีพ
กลัวมันกายงั้นเถอะอ๋ออ๋อก็เป็นไปได้เนาะเพราะ
ใช่ใช่
หัวมันมาผสมกับหมอหน้าเองน่ะ
สิบสี่โลพอเลย
เอา ของปลาแหล่เนี่ย
ครับพอแล้ว
อ่าแต่ไม่โดนนะ
สามโล สิบสามโลเหลือสิบ สิบสามเหลือสิบเอ็ด
อันนั้นมันสิบสี่ไม่ใช่นี่
แถมแกโลหนึ่ง สิบสาม
อืมสิบสามกับสิบเอ็ดอ่าพอแล้วพอแล้ว
สามเหลือสิบเอ็ดแถมแกให้แกโล แถมไม่แกโลหนึ่งอันนั้นก็ให้
อันนี้ดำเลยนี่
นะ ห้าโลเนี่ย
พอพอ ห้าโล เดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งเอาลงเพราะว่ามันเกินแล้ว สิบโลนะ
ออกละ
นี่สิบโล
ก็ห้าโลออกละ
อืม นี่มันเจ็ด เออเอาไปบ้านเอาไปบ้านเป็น นะตอนนี้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ด เอาไปเมื่อนั้นแหละพอไม่ประภัยสั่งสองโล
อันนี้นะ
นะ นี่ก็เอาไป อาจารย์ไปตั้งห้าโล
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องมาครับ
พอพอ กัน
ไม่ผมซื้อนะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้
ไม่ ไม่เป็น <laughs> ผมสองโลก็พอครับ
เออ นะครับผมใส่ไปนี่ให้ให้อาจารย์เอาไป
โอ้ผิดตรงแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว
กินกินได้
มันเป็นเงินเป็นทองครับ
ปล่อยได้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> พ่อค้าใจดี
ไป ไปเปิดช่อง YouTube ก็จะเห็นด้วยทำไว้สองที่ พิมพ์ชื่อเจ้าของก็จะเห็น
นี่ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับพ่อค้าใจดี
อ่า ได้นะครับ
ขอบ ขอบคุณครับ
เอาก็ปูใส่ไปแค่สักสองสามตัว ตัวน้อย
ยาวนี่
ยาว
ยาวผมจะยาว
อันไหนตัวผู้ดูดูยังไง
มันจะยาว
จะยาว
ครับ มันจะยาว
อ๋อตัวเมียท้องปุ้ง
ตัวเมียมันจะป้อมๆครับ
ป้อมป้อมท้อง นี่ตัวเมียมั้งเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้สามตัว
โอเคเอาขอบคุณ
เรียกว่าตัวตัวตัวเมียมันมันจะป้อมๆ
มัด มัด
อันนี้นะ
ตัวผู้มันจะยาวๆ
ไป
โอเค
ช่วงบ่าย จะพิมพ์แล้วผมหาห้าสิบโลแก ยังไม่ประสานกันเลยจากตอนนั้น
ปิดปิดเบรกหนะครับท่าน เอ่อ ถ้า ฝากร้านหน่อยครับ
ก็ใครสนใจก็ เชิญได้ก็บอนะครับอยู่หลังปั๊มไอ้ปั๊มบางจากเนาะ
ครับ
ทางเข้าไปหนองสโหน่น่ะก็
ติดต่อ ติดต่อคุณ
ไชยศักดิ์ก็โทรมาก่อนละกันนะว่าศูนย์ แปด แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง
ครับ
ก็มาทุกวันน่ะช่วงนี้ก็มีปลาขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ
เนาะจนประมาณเมื่อไรมันถึงจะแล้วมดบ่อ
อ๋อไว้
มดบ่อ
ถึงเดือนไหม
ก็ประมาณไม่ถึงเดือนหรอกประมาณยี่สิบวันเพราะว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้าสะดวกเข้ามาจับนะเขาจะมาเอากระบอกเลย
อืม อืมครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณ ท่านไชยศักดิ์นามสกุลอะไรนะครับ
ครับผมตั้งประจักษ์ครับ
เป็นคน
คนโนนสูงเนี่ยบ้านเองเนี่ยเป็นน้องเมียสจตุ๋ย
วันสุขบ้านเองเนาะ โอเค อ๋อ
<laughs>
<laughs> นึกว่าคนไหน <laughs> คนไกลคนบ้านเองนี่เอง
ครับผม ครับ บ้านเองคนบ้าน
ครับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาให้ความรู้วิธีการเลี้ยงแล้วก็มาเอาสารคดีเอาอาหาร
ใครสนใจอยากมามาดูงานก็บอกก็
เป็นโปรตีน ใช่เผื่อจะเอาไปซื้อไปเลี้ยงก็ไปปล่อยเบิ่งก็ได้แล้วก็เป็นการศึกษาร่วมกันเนาะ
มาได้ ก็ ก็ช่วงนี้ก็อยากทำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ทำนู่นทำนี่ไอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรพวกนี้
อืม
เพื่อ อันไหนพอพยุงช่วยได้
ครับ
ให้มันผ่านสถานการณ์โควิดเราไปให้ได้นะครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณซักมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ